อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน อามีเนาะ อุเซ็ง จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในช่วงนักข่าวพลเมือง C-REPORTER ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ ความสุขของการมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ดูเหมือนจะเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายคน รวมไปถึงคนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยแม้บางครั้งอาจมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้น แต่ชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปตามปกติ และต้องการพื้นที่ปลอดภัยเพื่อทำมาหากินค่ะ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองปาเตะทีวี
ถ้าช่วงเย็นจะเยอะคึกคักหน่อยค่ะ ถ้าวันศุกร์นะวันศุกร์คนจะเยอะ แบบเดินเป็นแถวเห็นแบบ20-30 คนเป็นกลุ่มๆมาค่ะ
ครึกครื้นดีค่ะ คนเยอะดี รอยิ่งมีเด็กมอนี่ ยิ่งเยอะเลยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ คนเยอะ
ขายยะริง ขายตลาดมอ ขายเปิดท้าย ขายตลาดสดเทศบาล แล้วก็ขายที่ไหนตลาดนานาชาติพม่า ตลาดนัดกลางคืนฉันขายอยู่4 คืนจ้ะตลาดนี้เนี่ย มันใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อยใช่ไหมหลังจาก3 โมงเย็นเนี่ยนะถึงเนี่ย3-4 ทุ่มเลยนะ ตลาดอบตพม่าก็2-3 ชั่วโมงเอง
แสงไฟจากร้านค้าในตลาดนัดกลางคืนส่องประกายให้ที่นี่มีแสงสว่าง ผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของ พ่อค้าแม่ค้ามีพื้นที่หารายได้มากขึ้น จากการเพิ่มจำนวนของตลาดนัดกลางคืนในจังหวัดปัตตานี
การเติบโตของตลาดมันมีเนี่ยคือเติบโตตลอด สังเกตได้จากเนี่ยอาคารบ้านเรือนก็จะมีการทำเป็น สิ่งก่อสร้างถาวรเพื่อเป็นล็อกขายของจากเมื่อก่อน 2-3 ปีที่แล้วยังไม่มีไอ้พวกล็อกเนี่ยต่างๆที่เห็นไม่มี แล้วก็เกิด จะเกิดธุรกิจใหม่คือการรับฝากรถ ครับ
ความสะพัดทางการเงิน <chuckles> มันก็ยังไงอะ มันก็เป็นการบ่งบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีที่แบบตลาดกลางคืนผุดขึ้นด้วยซ้ำอย่างเงี้ย
เนี่ยคือระบบเศรษฐกิจเขา กระตุ้นเศรษฐกิจ
เรื่องปากท้องยังคงเป็นความต้องการหลักของคนในพื้นที่ แม้สถานการณ์ยังคงเกิดขึ้น แต่การกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนมีรายได้ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ ไม่แพ้การแก้ปัญหาด้านอื่นๆ
ตลาดนัดกลางคืนเกิดมาเนี่ยทำให้ประชาชนภาคใต้บ้านเราเนี่ย หนึ่ง รายได้มันก็เยอะหน่อยมั้ยล่ะ มันก็ มีผลได้มันก็มีผลเสียมันก็มีวันไหนที่มันเกิดเหตุการณ์มันก็สบาย วันไหนเกิดเหตุการณ์ก็ จะกลับแล้วนะไม่
อยู่มาตั้ง20กว่าปีแล้วมันไม่น่ากลัวค่ะ ก็คิดว่ายังไหวอยู่
ว่ามันขายไปที่ไหนแล้วจ๊ะบ้านเกิดที่นี่ต้องขายที่นี่จะย้ายที่เหรอไม่ได้
แต่ถ้าถามความรู้สึกของตัวเอง ถ้าระแวงก็ไม่มาแต่แรก <laughs>
ก็ไม่นะคะก็ว่าถ้าเขาระแวงเขาคงไม่กล้าออกอะค่ะ
วันไหนที่ไม่เกิดเหตุการณ์มันก็ระแวงทุกวันไหนที่ไม่มีเหตุการณ์มันก็ไม่ระแวงกันนี่
สำหรับเรานะเราเป็นคนที่นี่เราก็เลยไม่กลัวแต่ถ้าคนต่างจังหวัดนี่อาจจะกลัวหน่อยหรือเขาว่า มาอยู่นานๆเขาอาจจะไม่กลัวก็ได้นะ
ทุกชีวิตต้องดำเนินต่อไป เช่นเดียวกับคนในพื้นที่ เรายังคงต้องการวิถีปกติและพื้นที่ปลอดภัย ตลาดนัดกลางคืนจึงเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่สะท้อนให้เห็นวิถีปกติของคนที่นี่
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักข่าวพลเมือง C-REPORTER ได้โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ 0949761285 หรือมาตามช่องทางการสื่อสารนี้นะคะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ดิฉันลาไปก่อน พบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-REPORTER ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้งในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย PBS สวัสดีค่ะ